นี่คือหม้อลมเบรก สาเหตุที่เราต้องถอดหม้อลมเบรกออกมานะครับ เนื่องจากว่า ในหม้อลมเบรกมันมีน้ำมันเบรกเข้าไปข้างในนะครับ สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นที่น่าปวดหัวของคนใช้รถก็คือ ทำไมน้ำมันเบรกมันพร่องมันหายนะครับ ตามล้อไม่มีที่รั่ว ครับ แต่ว่าเติมน้ำมันเบรกบ่อยนะครับ เนื่องจากตัวปั๊มนี่นะครับ ปั๊มเบรกเราเนี่ยมันรั่วนะครับพอมันรั่วน้ำมันเบรกมันก็จะไหลเข้าไปใน ตัวของหม้อลมเบรกนะครับ เราต้องใช้น้ำยาพ่นเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ลมอัดเข้าไปนะครับ เพื่อจะ ไล่เอาน้ำมันเบรกออกมานะครับ ทำไมเราถึงถอดหม้อลมเบรกออกมาข้างนอกนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้ในรถเนี่ย โอกาสที่ ห้องเครื่องเราเนี่ย สีรถของห้องเครื่องเนี่ย จะได้รับความเสียหายมีสูง แล้วก็การฟุ้งของน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะฟุ้งกระจายไปเลยนะ เราต้องถอดออกมาแล้วก็ไปทำในที่โล่งๆนะครับ แล้วเราก็จะต้อง เป่าลมมันก่อนนะครับ ก่อนที่เราเป่าเนี่ยเราต้องใช้น้ำยาอัดเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกเคล็ดลับนะฮะที่ผมจะมาบอกนะครับว่า เราจะเอาน้ำมันเบรกออกจาก หม้อลม แบบรุ่นใหม่นะฮะ ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยเราสามารถเทมันออกมาได้นะครับ เพราะว่าตัว สายแวคคัมนะเห็นไหมมันจะมีท่อแวคคัมอยู่ข้างหน้าเนี่ย คือมันทำมาไว้ให้ระบายน้ำมันเบรกออกมาแต่ว่า รถรุ่นใหม่เนี่ยมันสลับซับซ้อนมากเลยนะฮะ อีกวิธีการหนึ่งเดี๋ยวผมจะ ให้ทำให้ดูนะครับว่า ผมทำยังไงนะฮะในการ เอาน้ำมันเบรกออกจากหม้อลมเบรกซึ่งเป็นปัญหา ที่หลายคนเคยเจอนะครับ ถ้าเป็น รถดีเซลอันนี้คันนี้เป็นรถดีเซลนะเป็น เครื่อง 1KD นะฮะ ToyotaVigo รถรุ่นใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น โตโยต้าไม่ว่าจะเป็นมิตซูนะฮะเขาจะมี ตัวสร้างแวคคัมเบรกนะครับก็คือมันจะมี ผมเรียกมันว่าเป็นตัวสร้าง ลมดูดของเบรกนะครับ ถ้าเป็น รถสมัยเก่าๆเนี่ยอย่างพวก Mighty X เนี่ย ตัวสร้างลม เบรกเนี่ยจะอยู่ข้างหลังไดชาร์จนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยมันจะ อยู่ในตำแหน่งของ หน้าเครื่องยนต์เป็นแชมพูยี่ห้อหนึ่งนะที่ผมใช้ แล้วใช้ดีมากเลยฮะอยากจะแนะนำนะครับผมนุ่มสลวยนะครับเวลา เรามุดลงไปใต้ท้องรถเนี่ย น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายหยดใส่หัวเราเนี่ยเราสามารถใช้โดบเนี่ย สระผมแล้ว มันจะทำความสะอาดเส้นผมได้นะแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะ นำมาแชร์กันนะครับ เครื่องมือที่ผมใช้ ในการดูดเอา น้ำมันเบรกออกจากหม้อลมเบรกนะครับก็คือ เนี่ยตัวปั๊มของ แชมพูนะครับเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวเราจะ ทำการ ปั๊มเอา น้ำมันเบรกที่อยู่ในหม้อลม ออกมานะครับ สระผมก็ดีนะครับ เรา มาเมื่อใช้หมดแล้วเราก็ต้อง ทำให้มันคุ้มค่านะฮะ ผมใช้ท่อแวคคัมนะครับขนาด1หุนนะฮะยัดเข้าไปตรงท้ายของตัวปั๊ม แชมพูนะครับเพื่อจะทำการดูดเอาน้ำมันเบรกออกมาอาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ตัว แกนของตัวปั๊มเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่กว่าก็คือ ขนาดของมันก็ประมาณ2 หุนครึ่งนะครับโดยที่รูในของท่อแวคกัมเนี่ยมันอยู่ที่ หุนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราต้องขยายมันนะต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะในการขยายให้ ท่อแวคคัมเนี่ยมันเข้าไปข้างในนะครับ เวลาเรายัดเข้าไปเนี่ยมันก็จะ อยู่แน่นเลยนะเดี๋ยวเราจะแย่เข้าไปในหม้อลมนะ ทำการปั๊ม น้ำมันหรือว่าของเหลวที่อยู่ใน หม้อลมนะครับเนี่ยเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำการปั๊ม เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า ในตัวแกนของตัวปั๊มแชมพูเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีน้ำมันเบรกออกมานะตอนนี้ ตัวแกน ปั๊มเนี่ยมันเป็นสีขาวเห็นไหมฮะแต่ ไม่ใช่ที่ สีใส ใสไม่มีสีผม ตอนเรียนวิทยาศาสตร์นะฮะเริ่มปั๊มแล้วนะฮะจะเริ่มเป็นสี ออกน้ำตาลหน่อยนะ หรือว่าเหลืองเหลืองอ่อนๆนะนั่นนะครับคือน้ำมันเบรก ครับ เราปั๊มมันออกมาเรื่อยๆน้ำมันเบรกผสมกับน้ำยาที่เรา เทใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกัด ตัวโลหะที่อยู่ข้างในด้วยนะต้องอันนี้ ต้องระวังมากนะเราก็ต้องปั๊มมันไปเรื่อยๆนะเพราะว่า ในหม้อลมเบรกเนี่ยมันมีน้ำมันเบรกนะครับผมจะปั๊มให้ดูก่อนนะ ยังไม่ต้องปั๊มใส่ขวดแชมพูนะปั๊มลง ข้างล่างผมมีถาดรองน้ำมันอยู่นะครับ เนี่ยผมก็ปั๊มไปเรื่อยๆนะ ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ อีกสาเหตุที่เราไม่ได้ทำในรถเพราะว่าทำในรถเนี่ยสุ่มเสี่ยงกับ น้ำมันเบรก หกไปโดนสีรถนะอันนี้อันตรายมากเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นรถของเพื่อนๆเองถ้าขี้เกียจถอด หม้อลมก็สามารถทำได้นะเพราะว่าเพื่อนๆก็ต้องรับผิดชอบรถของเพื่อนๆเองนะแต่นี่ มันเป็นรถ ของ FC นะที่มาจากจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะเป็นเจ้าของ สวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์มนะแล้วก็ที่สำคัญเปิดร้านอาหารอยู่ที่สุราษฎร์ธานีใครแวะเวียนผ่านไปก็ ไป ชิมอาหารได้นะเป็นอาหารใต้รสเด็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ชื่อร้านไว้ใต้ description นะครับว่าเป็นร้านชื่อร้านอะไรนะฮะ คนแถวสุราษฎร์นะฮะคนแถวภูเก็ตระยองพังงา นะระยองมันไกลไปนะอยู่ละแวกนั้นก็ไปอุดหนุน พี่เขาได้นะครับ อันนี้ผมก็ปั๊มออกไปเรื่อยๆนะปั๊ม เราจะต้องปั๊มเอา น้ำมันที่อยู่ในหม้อลมออกไปให้หมดนะครับ ถ้ามัน ทิ้งค้างไว้เนี่ยมัน ตัวน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะกัดโลหะนะมันจะไม่กัดยางนะครับ ยางจะไม่กัดนะแต่ว่ามันจะกัดโลหะในหม้อลมเบรกมันจะมีแผ่นไดอะแฟรมซึ่งเป็นยางนะเป็นยางหนึ่งชั้นนะแล้วก็ในเสื้อของหม้อลมเบรกเนี่ยจะเป็นเหล็กนะเป็นเหล็ก ฉะนั้นถ้าทิ้งไว้นานๆไม่ดีนะเราจะต้องทำความสะอาดมันก่อนที่เราจะ เปลี่ยนอุปกรณ์ที่มันเสียหายก็คือพวกลูกยางเบรกหรือว่าแม่ปั๊มเบรกที่มัน มีความเสียหายนะครับรถคันนี้เขา เปลี่ยนเป็นหม้อลม ของอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่ง option ของหม้อลมเนี่ย มันมีหลาย option ฮะถ้าเป็น option ของตัว Toyota ตัว Vigo นะตัวนี้เป็น เกียร์ออโต้ 4 wheel นะครับเกียร์ออโต้ 4 wheel เนี่ยจะมีตัว เช็ค ลมเบรกด้วยนะครับซึ่งจะเป็นตัว ที่อยู่ข้างๆกับหม้อลมเบรกนะครับแล้วก็มี ท่อลมเบรกนะท่อลมเนี่ยเป็นท่อ vacuum นะครับก่อนอื่นนะผมอธิบายนิดนึงนะครับว่าเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัว vacuum เนี่ยซึ่งจะถูกสร้างโดยตัวปั๊มปั่น vacuum นะที่อยู่หน้าเครื่องถ้าเป็นรถรุ่นเก่าที่ผมบอกไว้นะครับมันจะอยู่หลังตูดไดชาร์จนะครับคือเวลาเครื่องยนต์หมุนเนี่ยมันจะทำการสร้าง ลม vacuum นะเป็นแบบ vac นะครับก็คือเป็นแบบดูด เวลามันดูดมาเนี่ยแผ่นไดอะแฟรมเนี่ยมันจะขยับเดินหน้านิดหนึ่งนะครับขยับเดินหน้านิดหนึ่งคือเตรียมพร้อมที่จะทำการดันเอาลูกปั๊มเพื่อจะอัดฉีดน้ำมันเบรกเนี่ยไปยังสู่ที่ล้อ ต่างๆทั้งล้อทั้ง4ล้อนะครับ พอเวลาเราเหยียบเบรกนะตอนติดเครื่องเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า มีความนุ่มของ แป้นเบรกนะจะสังเกตได้และเราออกแรงน้อยกว่านะเพราะว่ามันมีการ ช่วยผ่อนแรงของตัวหม้อลมเบรกโดย ตัว มอเตอร์ที่สร้าง ปั๊มที่สร้าง vacuum เบรกนะครับก็คือเป็นแบบ vac นะครับก็คือเป็นแบบลมดูดนะครับ พอเราเหยียบเข้าไปเนี่ยมันจะมีความนิ่มนะ แต่ถ้าเราดับเครื่องปุ๊บแป้นเบรกเราจะแข็งเลยนะเพราะไม่มีตัวช่วยเบรกก็คือตัว vacuum ลมเบรกนะครับหม้อลมจะไม่ทำงานนะเพราะว่าหม้อลมมันจะใช้หลักก็คือ ดูดให้ตัวหม้อลมเนี่ยเป็นสูญญากาศ พอเวลาเราเหยียบสูญญากาศเนี่ยมันจะมีความ นุ่มนิ่มแล้วก็ผ่อนแรงเราไปนะครับ รถรุ่นใหม่ทำไมเขามีตัวปั๊ม ลมเบรกแยกนะครับ เนื่องจากรถรุ่นสมัยใหม่เนี่ยมันมี เทอร์โบนะมีเทอร์โบ มี การอัดอากาศของเทอร์โบนะครับ ถ้าการอัดอากาศของเทอร์โบนะครับ ถ้าเป็นรถเบนซินมันจะใช้ ท่อลมหลังปีกผีเสื้อนะก็คือเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันจะเป็น vac นะครับ มันก็จะมีการดูดนะครับ ของเบนซินเนี่ยมันไม่มี การอัดอากาศของเทอร์โบนะครับ มันบางคันจะไม่มีวาล์วเขาเรียกว่า one way valve ของหม้อลมนะก็คือถ้าเกิด เวลาเราติดเครื่องเนี่ยมันเป็น vac นะสังเกตดูถ้าเราดูตาม ไอตัวมิเตอร์ที่เป็นวัด หรือว่าเกจวัดเทอร์โบเนี่ยมันจะติดลบนะเขาเรียกว่า vacuum ลบนะ พอเราเร่งเครื่องไปนะหรือว่าเราเข้าเกียร์แล้วมี load แล้วเราขับไปเนี่ยพอ boost เทอร์โบติดนะคือเทอร์โบมันทำงานเนี่ย มันจะเปลี่ยนสถานะจาก vacuum เนี่ยกลายเป็น press ก็คือจากลมดูดก็จะเป็นลมดันฉะนั้น สิ่งที่หม้อลมจะต้องมีก็คือวาล์ว one way valve ก็คือไม่ต้องการให้มีการดันลมเข้ามาตัวหม้อลมเบรกนะครับ ในหม้อลมเบรกต้องเป็นสถานะเป็นสูญญากาศก็คือ vacuum สถานเดียวนะครับมันจึงมีวาล์วเขาเรียกว่า one way valve นะครับอันนี้คือแชมพูนะยังไงก็ เพื่อนๆก็ไปสนับสนุนสินค้าได้นะครับอันนี้เขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์นะฮะแต่ว่า แชมพูใช้ดีนะแล้วก็ ตัวปั๊มเนี่ยมันมีกำลังแรงมากนะครับ เดี๋ยววันหลังผม จะรีวิว ว่าปั๊มตัวนี้มันใช้งานยังไงได้อีกนะฮะมันใช้ได้ครอบคลุมเยอะแยะมากมายโดยไม่ต้องเสียตังค์เลยนะฮะไม่ต้องเสียตังค์เครื่องมือไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยนะเอาตัวนี้ทำนะครับ เราจะสามารถเอาตัวนี้นะครับไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ เราว่ากันถึงเรื่อง แวคคัมที่อยู่ในหม้อลมเบรกนะครับมันก็มีการดูดแล้วมันก็จะมีสวิตช์นะครับสวิตช์ เวลาถ้าเราเหยียบเบรกแล้ว ลมเกิดรั่วเนี่ยมันก็จะมีไฟเตือนเป็นรูป เบรกมือนะครับเบรกมือนะครับแล้วอันดับ2นะครับ ตัวปริมาณของน้ำมันเบรกถ้ามันพร่องมันก็จะขึ้น เบรกมือเหมือนกันนะฮะคือวงจรมันจะต่อกันนะมันจะไม่เหมือนรถยุโรปนะถ้ารถยุโรปเนี่ยน้ำมันเบรกพร่องมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มี ขีดวงกลมนะครับ แต่ถ้าเป็นเบรกมือมันก็จะขึ้นรูป สัญลักษณ์เบรกมือนะมันก็จะแยกกันนะระหว่างน้ำมันเบรกกับเบรกมือนะแต่ว่าถ้าเป็น ฝั่งของ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะรวมกันนะมีทั้งน้ำมันเบรกมีทั้งเบรกมือมีทั้งลม มีทั้งสวิตช์แวคคัมอะไร เขาก็จะรวมกันนะแต่ว่าก็เป็นระบบของเขานะครับ เพื่อนๆจะสังเกตดีๆนะฮะ ข้างบนจะมีท่อ อยู่อันหนึ่งแล้วก็ ข้างซ้ายของเพื่อนๆจะเป็นสวิตช์นะครับคล้ายๆกับสวิตช์น้ำมันเครื่องนะครับหลักการทำงานก็คล้ายกับสวิตช์น้ำมันเครื่องนั่นแหละครับ คือถ้าเวลาเราติดเครื่องเนี่ยมันจะเกิด pressure เกิด vacuum นะมีการดูดปุ๊บเนี่ย มันก็จะ ทำให้ตัว สวิตช์ ที่คล้ายๆกับน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะ ออกจากกันนะหน้า contact มันจะเป็น NO นะ NO นะครับแล้วก็ ถ้ามันติดกันมันก็จะเป็น NC นะคือมันจะติดกันนะตัวนี้คือ แม่ปั๊มเบรกที่เขาใส่มาเพื่อนช่างใส่มานะครับตัวนี้เป็นตัวติดรถนะฮะเราก็ทำการจัดการไส้ในนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากดูว่าไส้ในข้างในมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูในคลิป ที่ผมรีวิวนะของตัว Fortuner นะมันจะคล้ายๆกันนะเดี๋ยวคลิปมันจะซ้ำซ้อนกันเยอะแยะมากมายนะผมพยายามถ่ายให้ทุกมุมนะครับว่าในการทำงานทำยังไงนะฮะ ตัวนี้ อยู่ในรถแล้วนะครับอยู่ในรถเราก็จะต้องถอดนะครับสปริงดึงขาเบรกแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราต้องถอดสวิตช์ไฟเบรกออกไปด้วยนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่เราจะต้องถอดสวิตช์ไฟเบรกออกไปเพราะว่าเวลาเราถอดหม้อลมเบรกปุ๊บเนี่ย ตัวสวิตช์ไฟเบรกเนี่ยมันก็จะ ติดกันนะฮะมันก็เหมือนว่าเราเหยียบเบรกไว้ตลอดเวลานะฮะ ระยะเวลาในการ service ของเราเนี่ย ยาวนานเกินไปนะคือประมาณ ต้องมีประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ไฟเบรกเนี่ยมันเป็นไฟตรงครับเป็นไฟตรง ฉะนั้น พอเราถอดหม้อลมปุ๊บไฟเบรกท้ายมันจะติดตลอดเวลานะฮะแล้วก็มันจะมีผลเสียเยอะแยะมากมายเลยนะครับมันจะทำให้ขั้วของไฟเบรกที่อยู่ข้างหลังรถเราเนี่ยละลายได้นะเพราะว่ามันมีวัตต์ที่สูงมากเลยนะครับ คือข้างหลังรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยตรงขั้วไฟเบรกเนี่ย มันจะเป็นพลาสติกนะทุกรุ่นเลยเป็นพลาสติกนะครับคือถ้าเราเหยียบเบรกแช่เป็นชั่วโมงไม่มีใครเหยียบเบรกแช่เป็นชั่วโมงหรอกครับความหมายของผมก็คือพอเราถอด ตัวหม้อลมเบรกเนี่ยตัวแป้นเบรกเนี่ย มันจะยุบตัวลงไปแล้วมันทำให้สวิตช์ไฟเบรกเนี่ยทำการเชื่อมเข้าหากันนะเหมือนเราเหยียบเบรกไว้ตลอดเวลามันก็จะทำความเสียหายให้กับขั้วไฟได้นะครับที่สำคัญนะครับในสวิตช์ไฟเบรกเนี่ยมันจะมีอยู่2ชุดนะฮะชุดที่ control ตัวชิป solenoid เกียร์นะฮะแล้วก็ตัวไฟเบรกนะมันจะแยกกันนะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยเดี๋ยว ตัวไฟเบรกเนี่ยมันเกิดความร้อนนะมันทำให้หน้า contact ของมันเนี่ยเสียนะฮะเพราะพวกนี้มันทำมาให้เปลี่ยนอะไหล่นะเขาไม่ได้ทำมาให้ใช้แบบชั่วลูกชั่วหลานชั่วกาลนานนะครับไม่ใช่นะครับคือทำยังไงก็ได้ให้มันเปลี่ยนอะไหล่นะบริษัทมันจะได้ขายอะไหล่ได้นะคนใช้รถเนี่ยก็จะต้องมี ค่าใช้จ่ายที่สูงไปสูงไปเรื่อยๆนะคือใช้รถมันก็ต้องจ่ายเงินนะครับอันนี้คือ สิ่งที่เขาทำมานะหลังจากนั้นเราก็ใส่ ตัว หม้อลมตัวใหม่ตัวเดิมของเขานะเพราะคันนี้เนี่ย เนื่องจากว่า ผมไม่รู้ประวัตินะครับแต่ว่าเจ้าของรถที่ขับรถมาจากทางใต้นะครับคือสุราษฎร์ธานีนะ เขาก็บอกว่ามีการเปลี่ยนหม้อลมมาแล้วก็การเบรกเนี่ยมันสู้หม้อลมเดิมไม่ได้แล้วก็ option เนี่ยมันสู้หม้อลมของตัวติดรถไม่ได้นะฮะ เขาก็ปรึกษาผมผมก็ ขอดู ตัวหม้อลมแล้วก็ เดี๋ยวจะจัดการทำให้กลายเป็น option เดิมนะ เป็นแบบเดิมๆนะ มันจะได้ ไม่แปลงสภาพรถมากเกินไปนะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะถ้ามีการแปลงสภาพ ของอุปกรณ์เนี่ยควรจะแปลงให้มันดีขึ้นเหนือขึ้นนะอย่าให้มัน ต่ำกว่าเดิมหรือว่าอย่าให้มันเท่าเดิมนะอันนี้คือหลักของผมนะที่อยากจะแนะนำ เพื่อนๆช่างด้วยกันนะครับคือทำเนี่ยคือทำให้มันดีขึ้นนะ ให้มันเหนือกว่าเดิมนะ เพราะว่าเราทำแล้วไหนๆจะทำแล้วนะฮะแต่ถ้าทำแล้วมันได้เท่าเดิมหรือว่ามันด้อยกว่าเดิมเนี่ย เราก็ต้องคิดใหม่นะคิดใหม่นะอย่างเช่นตัวแม่ปั๊มของตัวที่ใส่เข้าไปเนี่ย มันมีขนาดที่ เล็กกว่าของเดิมนะ เราก็เอาของเดิมใส่ดีกว่าแล้วก็ ถึงแม้หม้อลมของมันจะเป็นชั้นครึ่งนะแต่ว่าถ้าวัดความเป็นจริงเนี่ย ชั้นครึ่งของมันเนี่ยเป็นแบบรถเก๋งนะรถเก๋ง ของชั้นครึ่งเนี่ยมันแค่ เครื่องยนต์ไม่เกิน 1,600 ซีซีหรือว่า 2,000 ซีซีไม่เกินนะฮะแต่อันนี้มันเป็นเครื่อง 3,000 นะเขาคำนวณมาแล้วนะครับว่า หน้าตัดของหม้อลมเนี่ย มันสามารถรองรับ เครื่องยนต์แรงม้าได้ขนาดนี้นะฮะก็คือเครื่อง 3,000 ซีซีมันจะมีแรงเขาเรียกแรง G นะคือแรงที่ ส่งออกไปแล้วเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยมันจะต้องมีการทำให้รถเนี่ยหยุด ใน ระยะขนาดไหนนะครับอันนี้เขามีการคำนวณเขาวิจัยกันมาหมดแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันมี ตัวเช็คลมเบรกนะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมันจะเตือนให้เรารู้ว่ามันเป็นยังไงแบบไหนนะครับ ไม่แปลกใจนะครับว่า ถ้าเราใส่หม้อลมที่เป็นรถเก๋งเนี่ยแน่นอนมันจะมีความนิ่มนวลมากกว่า รถกระบะนะครับแต่ว่า มันทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลยนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงนะถ้าเราจะทำให้มัน ออปชั่นมันเหนือกว่ามันเนี่ยเราต้องไปหาตัวที่มันแบบ ไซส์ใหญ่กว่านี้นะอย่างน้อยเนี่ยตัวแม่ปั๊มมันเนี่ยจะต้องประมาณ1 นิ้วหรือ1นิ้วกว่านะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะฮะแล้วก็ตัวหม้อลมเนี่ยหน้าตัดของหม้อลมเนี่ยต้องมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะแล้วก็ ความหนาของหม้อลมเนี่ยต้องมีความหนาใหญ่ขึ้นไปนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าการทำมันทำยังไงนะครับมันมีรถวีโก้อีกคันหนึ่งนะเป็น4ประตูเหมือนกันนะฮะเกียร์ออโต้ เหมือนคันนี้นะครับ เป็นเครื่องโมรถมาด้วยนะฮะ โมเครื่องมาด้วยโทษทีนะฮะแล้วก็มีการใส่ จานดิสเบรกที่มีขนาดใหญ่นะฮะคือขนาด14นิ้วนะครับ เดิมจานดิสเบรกของรถพวก4ประตูหรือรถวิโก้เนี่ยอยู่ประมาณ8นิ้วนะ8หรือถึงไม่เกิน8นิ้วครึ่งนะแต่ผมใส่เข้าไปคือ14นิ้วคือเบิ้ลมันเข้าไปนะฮะแต่ว่าหม้อลมเนี่ยผมใส่เป็นขนาดที่ใหญ่มากเลยนะฮะเดี๋ยวต้องติดตามมานะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับกดติดตามกด Subscribe นะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ออกความคิดเห็นมานะฮะว่าอยากจะให้ผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะฮะนี่ตอนนี้ผมกำลัง ทำการ ปลดสายไฟที่ออกนะครับตัวนี้เป็นการเช็คปริมาณของน้ำมันเบรกถ้ามีการพร่องของปริมาณน้ำมันเบรกมันจะมีการโชว์ขึ้นที่หน้าปัดนะครับผม ในวงจรของตัว ไฟโชว์น้ำมันเบรกนะครับมันก็จะมีวงจรดังต่อไปนี้นะครับ เส้นสีขาวดำเนี่ยมันจะเป็นกาวก็คือ E2 นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะเป็นเส้นสีเขียวคาดดำนะมันจะเป็นไฟที่ ไป ลงกาวที่หลอดที่หน้าปัดนะครับ อันนี้เป็นวงจรคร่าวๆก็คือไดอะแกรมของมันนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อไปยังตัว สวิตช์เช็คลมเบรกด้วยนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อไปที่เบรกมือนะฮะนี่คือวงจรคร่าวๆนะฮะของตัว ไฟโชว์ที่หน้าปัดนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานร่วมกันนะครับมันจะส่ง ไปที่ตัวกล่อง ABS ด้วยนะฮะมันก็จะ อีลุงตุงนางกันนิดนึงนะฉะนั้น ถ้าทำเป็นแบบ เดิมๆของมันนะเราก็ต้องปลดสายไฟที่เขาเชื่อมต่อมาเขาไม่ได้บัดกีนะฮะผมก็เลย ทำงานง่ายหน่อยนะเขาก็ดึงออกไปนะแล้วก็ทำการพันใหม่นะการพันผ้าเทปนะผ้าเทปพันสายไฟนะเราควรพันนะ ให้มันแน่นๆนะให้มันตึงๆนะสังเกตนะฮะผมใช้ผ้าเทปเดิมเลยนะฮะเพราะว่าผ้าเทปที่เขาพันมาเนี่ยมันพันมาหลวมนะพอมันหลวมเนี่ย โอกาสที่น้ำมันเข้าไปในสายไฟเนี่ยมีสูงนะครับ เราต้องพันแล้วก็ดึงเลยดึงแทบจะให้มันขาดเลยนะมันไม่ขาดหรอกครับ เราก็ดึงพันไปรอบหนึ่งแล้วก็ดึงให้มันแบบ รีด ไปกับ สายไฟนะ ทำยังไงก็ได้นะครับเวลาพัน สายไฟเนี่ย ทำให้ตัวผ้าเทปเนี่ยมันติดกับสายไฟให้สนิทที่สุดนะฮะนั่นแหละทำให้มันป้องกันน้ำเข้าป้องกันการช็อตนะฮะอันนี้สิ่งสำคัญนะฮะหลังจากนั้นผมก็จะทำการ เสียบสายไฟเข้าไปนะฮะก่อนเสียบผมก็ใช้ผ้าเทปเนี่ยพันอีกรอบหนึ่งนะฮะป้องกันการช็อตอีกทบหนึ่งนะครับ เวลาพันก็ดึง ให้มันแน่นๆนะ ดึงให้มันแน่นแล้วผ้าเทปเราเนี่ย มันจะ รัดสายไฟเนี่ยแบบสนิทเลยนะ มันก็จะป้องกันหลายอย่างนะเหมือนที่ผมกล่าวไว้ 1 น้ำ 2 การช็อตนะครับบางทีมันไปแตะโลหะเนี่ยอันนี้สำคัญเลยนะ หลังจากนั้นเราจะใส่ตัว แป๊บเบรกแป๊บเบรกเข้าไปนะครับแป๊บเบรกเนี่ยมันจะ ถูกส่งไปที่มอเตอร์ ABS นะครับอันนี้ ก็เป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับ ตัวของแป๊บเบรกเนี่ยมันจะแบ่งตอนหน้ากับตอนหลังนะตอนหน้าหมายถึงล้อหน้า2ล้อนะครับ ล้อหน้าซ้ายขวา ล้อหลังซ้ายขวานะครับก็จะแบ่งตอนกันนะก็เหมือนกันนะครับ ตัวแป๊บเบรกมันออกมาปุ๊บมันก็จะเข้ามอเตอร์ ABS มอเตอร์ ABS ก็จะมีการแบ่งออกไปเลยนะครับว่า จะไปข้างหน้า ซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวานะครับก็จะมีการ แบ่งของ แป๊บเบรกออกไปนะครับ ข้อควรระวังนะเอาข้อควรระวังแล้วนะครับ 1 พยายามอย่าให้น้ำมันเบรกหยดลงไปที่ ตัวสีรถนะครับแล้วก็2นะครับ ประแจที่ใช้นะควรจะเป็นประแจผ่านะครับเป็นเบอร์10นะครับเพื่อป้องกันหัวน็อต แป๊บเบรก ได้รับความเสียหายนะครับประแจเนี่ยมันจะมีความพิเศษคือมันจะมีการอม เหลี่ยมของน็อต แป๊บเบรกนะครับซึ่งจะไม่ทำให้ตัวเหลี่ยมของน็อตแป๊บเบรกเนี่ย เยินหรือว่าลูด นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะ ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะทำการไล่ลมเบรกนะเดี๋ยวเราจะมีการ ใส่ท่อลมเบรกเข้าไปก่อนนะครับตัวนี้จะมีวาล์วนะถ้ามีวาล์วมาเขาใส่วาล์วมาก็ใส่ได้นะใส่ได้อีกตัวหนึ่งนะวาล์วเป็น one way valve นะครับตัวนี้เป็น one way valve นะครับก็ช่วยได้นะเวลา เราดับเครื่องเนี่ย ตัวลมเบรกเนี่ยมันจะไม่ย้อนกลับไปนะจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าตัว one way valve เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ ของมันนะครับถ้าเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยมันก็จะใช้ตัวแม่ปั๊มที่สร้างลมดูดเนี่ยเป็น one way valve อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัว มันไม่ได้เอาจาก หลังท่อไอดีเหมือนรถเบนซินนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการไล่ ลมเบรกนะครับการไล่ลมเบรกเนี่ยเราจะต้องมีการย้ำเบรก1คนนะอีก1คนก็จะอยู่ที่ล้อนะครับ หรือว่าเป็นไปได้ก็จะมี4คนอยู่ที่ล้อนะก็ปล่อยน้ำมันเบรกมานะโดยทำการดู ฟองอากาศที่เราไล่นะครับ จนกว่าฟองอากาศมันหมดนะครับนั่นก็แปลว่าล้อนั้นหมดฟองนะเราก็ปิดนะครับ ปิดปุ๊บแล้วก็ไปไล่ อีกล้อหนึ่งนะเนี่ยวิธีการไล่นะคนหนึ่งย้ำข้างบนนะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ปล่อยนะ อันนี้เป็นล้อหลังเนี่ยนี่ล้อหลังแล้วนะครับ หลังซ้ายตัวนี้เป็นหลังซ้ายนะ แล้วต้องไล่อากาศให้หมดถ้าอากาศไม่หมดเนี่ยเบรกมันจะไม่ดีเลยนะเบรกมันจะไม่ดีนะครับ จากนั้นเราก็จะสตาร์ทเครื่องเพื่อ test ทดสอบนะครับยังไงก็ มีข้อสงสัยนะตรงจุดไหนนะอยากให้ผมอธิบายตรงจุดไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร เบรกดีกว่าเดิมเยอะมากเลยนะฮะ ดีมากๆนะแล้วก็มีความเสถียรของเบรกนะขอบอกเลยนะครับ ขอบคุณมากมายเลยครับสวัสดีครับ